สบายดี เอฟ ซี ที่น่าฮักทุกทุกคน ก่อนอื่นมื้อนี้เข้ามากะสิเอานี่มาโซเห็นบ่นี่พี่น้อง อันนี้แม่นขนมไทยในอเมริกาโชคดีแท้ๆที่มีเพราะว่าข่อยเฮ็ดเวียกไปนำเวลาหิวก็เอามากินยูโรเค้กสิพาไปเบิ่งขนมไทยในอเมริกา ว่ามันมีอีหยังแน่เนาะอย่าลืมเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กุ้งมี The Sister ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กุ้งมี Sister สร้างคลิปใหม่ๆแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อจึงสิได้รู้ว่า แต่ละมื้อกุ้งมีสิเอาคลิปลงมันจะมีอีหยังแน่เนาะขนมไทยในอเมริกามื้อนี้เฮาได้ซื้อมาเวลาเฮ็ดเวียกเมื่อยๆก็มานั่งกินนี่ อันนี้ยูโรเค้กกินนำบ่พี่น้อง แล้วก็ขอบใจหลายๆสำหรับผู้ติดตามทะลุพันคนแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ดีใจสุดๆจังไดก็ต้องขอขอบใจนำพี่น้อง ทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาให้กำลังใจกุ้งมี The Sister เด้อถ้าบ่มีพี่น้องกุ้งมีก็บ่มาฮอดมื้อนี้เนาะสิบ่มาฮอดพันผู้ติดตามมื้อนี้ก็สุดดีใจเนาะแล้วก็มากินขนมให้เบิ่ง <laughs> ฉลองฉลองพันผู้ติดตามเนาะ <laughs> ขนมไทยแซ่บหลาย สุดยอดเลยคำใหญ่หน่อยๆหนึ่งอันนี้ก็อยู่บอนเฮ็ดเวียก เป็นห้านของข่อยเองห้านหยิบเครื่องมื้อนี้ก็หยิบถุงมือสำหรับ เอาไปเป็นซองใส่ได้สองสองมือเลยสำหรับเอาไปนะกวาดเวลาขนหมาขนแมวที่มันติดน้ำเฮือนน้ำซานน้ำหลดน้ำเสื้อผ้าเนี่ยเขาเอานี่ไปลูบๆออกมันจะออก โอเคบ่เว้าอย่างไรดอกมื้อนี้จังไดก็อย่าลืม ติดตามกดติดตามให้กุ้งมี The Sister เด้อแล้วก็ขอบใจเป็นพิเศษสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามาแล้วก็กดติดตามให้กุ้งมี The Sister เอาเข้าไปเบิ่งกันเลยเนาะว่า อยู่ในตลาดอเมริกาตลาดเอเชียนี่นะอยู่อเมริกานี่ มันจะมีขนมไทยหลายอย่าง มันจะมีอย่างไรเนาะไปไปเบิ่งกับกุ้งมีเลยเนาะอันนี้ก็เป็นขนมปังเบิ่งแม่ใส่สับปะรดราคาก็หกดอลเก้าเก้าเบิ่งกันเด้อว่ามันมาจากประเทศไทยแท้บ่หรือว่าเขียนซื่อๆเห็นบ่พี่น้องนี่ สินค้าไทย ขนมไทย ไทยแลนด์ ขนมไทยมาฮอดอเมริกา กล้วยพี่น้องกล้วย กล้วยตาก กล้วยตากร้อยเปอร์เซ็นต์ สองดอลปลาย เห็นบ่ ไทยแลนด์ เอลเซ่ สี่ดอนเก้าเก้า เอลเซ่ ยูโรเค้กกินกับกาแฟ เซี่ยงไฮ้ หนังปลาแซลมอน ทอดกรอบรสต้มยำ เป็นแนวใดพี่น้องขนมไทยในอเมริกา หลายแท้ๆนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่กุ้งมีเดอะซิสเตอร์นำมาเสนอ และก็ยังมีอีกหลายอย่าง มื้อหน้ากุ้งมีจะนำมาเสนอให้เบิ่งอีกเด้อรอท่าเบิ่งคลิปต่อไป ว่ากุ้งมีสิมีหยังมาให้เบิ่งสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบใจ เอฟ ซี ทั้งเก่าทั้งใหม่เด้อที่เข้ามาติดตาม และให้กำลังใจกุ้งมีโดยอ่ามาตลอดเนาะ แล้วก็กุ้งมีจะนำเสนอหยังอีกต่อไปติดตามเบิ่งกันเนาะว่าสิมีหยัง กุ้งมีเป็นคนลาวอยู่อเมริกา แต่ว่ามักหลายสินค้าไทย อาหารไทย ขนมไทย มีทุกอย่างที่เราเคยกินมาแต่อยู่บ้านเนาะมาพี้ก็ยังได้กินสำหรับคลิปนี้กุ้งมีก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีและสบายดีเด้อทุกๆคน ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย